เฉลยแล้วสาเหตุการเกิดแสงปริศนาโผล่เหนือท้องฟ้าทั่วไทย ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ โดยเมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที มีหลายคนพบเห็นแสงปริศนาเหนือท้องฟ้าเมืองไทยลักษณะเป็นแสงสีขาว มีจุดสว่างหนึ่งจุด พร้อมฝ้าลักษณะฟุ้งออกไปรอบๆ เริ่มปรากฏให้เห็นทางทิศตะวันตกใกล้กับตำแหน่งของดาวศุกร์ จากนั้นเคลื่อนไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือก่อนจะหายลับไป มีผู้พบเห็นในหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยโดย เอ็น เอ อาร์ ไอ ที สถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติ ระบุว่าการตรวจสอบพบว่าเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีตามเวลาประเทศไทย SpaceX บริษัทเอกชนด้านเทคโนโลยีอวกาศในสหรัฐได้ปล่อยจรวด Falcon ไนน์ จากฐานปล่อยจรวดในฐานทัพอวกาศฟานเทนแบกรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา จากช่วงเวลาที่มีผู้พบเห็นแสงปริศนาประกอบเป็นลักษณะของแสงดังกล่าวคาดว่าเป็นแสงที่ไอพ่นจรวดสะท้อนแสงอาทิตย์เมื่อจรวดอยู่ในอวกาศ เช่นเดียวกันกับกรณีที่มีผู้พบเห็นแสงปริศนาเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาสำหรับเครื่องบิน SpaceX ครั้งนี้มีชื่อว่า เบนวาเกน ทู บรรทุกดาวเทียมจำนวนมากจากลูกค้าที่เป็นหน่วยงานหรือบริษัทต่างชาติต่างๆ เข้าสู่โคจรระดับต่ำรอบโลก แอล อี โอ ตัวอย่างของดาวเทียมเหล่านี้ ซึ่งเรามีโอกาสเห็นแสงในลักษณะนี้บ่อยยิ่งขึ้นในยุคที่เทคโนโลยีอวกาศกำลังก้าวหน้า ถือเป็นเรื่องปกติและไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจนั่นเองค่ะ